สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับทุกท่านวันนี้ผมช่องหนึ่งก้อนครับซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่นเกม ARK Mobile นะทุกคนซึ่งก็ไม่มากผมจะไม่ ARK Mobile จบแค่นั้นฟังเลย คือวันนี้ซึ่งผมมีข่าวมาครับ ซึ่งช่วงเวลาที่ผมเลิกเล่น ARK ไปอ่ะมันง่ายๆมันเพราะว่าเหตุเพราะว่าอะไรง่ายๆครับคือผม ลบ เผลอลบอะไร ไม่ได้ เผลอลบ เซิร์ฟเก่าเซิร์ฟ ARK คือง่ายๆก็ ไม่ของเลย นี่ไงครับดูแบบนี้ ก็ไม่ได้ก็ ไม่ได้จะบอกเวลาเลย ซึ่งตอนนี้ที่ผมทำเนี่ย ว่า เรื่องเกี่ยวกับทำง่ายๆก็ในคอมผม ปรับได้เลยว่า คือไม่ต้องตีมันน้อยไปไหน เขา พี่อยากจะกลับ ของตัวใหญ่ก็อ้วนเลย ตัวใหญ่นะ มีความเยอะ มีตัวเล็กๆตัวเล็กจะมีความเป็นความ ชอบ นี่ยังรอ แม่งว่าโอ้ขาวปังโอ้โห พร้อมแล้วก็ พร้อมแล้วครับ ไปลุยกันเลยครับกับ ซีรีส์ ARK ใหม่ของผม ARK EP5 ไม่ต้องเจอกับ ซึ่งคนที่ไหน โอ้โหเฟรมกู ซึ่งผมจะเล่นใหม่แต่ต้นเจอต้นเลยเอาดิเล่น เริ่มใหม่ละ ใช้ร้าน ARK โอ้มาถึงก็แจก chapter ฟรีเลย โอ้โห ของต้องดีว่ะ ก่อน นี่คืออะไร บ้าเหรอ ครับ ออกเลย น่า โอ้โห FPS ดีขึ้นเยอะโอ้ยมันก็ไม่ดีขนาดนั้น ใช่เขาต้องปรับขึ้น เอาเครื่อง ชิปมันกากหรืออะไรไหมชิปมันกากเลย ดูดิเสียงได้แค่นี้เฟรมได้แค่เนี้ย ก็ดีแล้วแหละเล่นอุ้ยเชี่ยเฟรมเหลือศูนย์ 7นี่ถือว่า ไม่ได้แย่เลย นี่ โอ้ขวาไม่สวยคน โอ้สุดยอดไม่ได้เลยเสียง ขอปรับก่อนนะเพื่อเขาดี แค่นี้ ไม่ใช่อ๋อได้แล้ว โอเค นี่ นี่อะไรไม่รู้ ไม่เอานี่นี่ อ่ะนี่นี่ครับ เรื่องนี้ โดดไปเลย ไป เข้าไป คนที่ห้องจะบอกนักรอเลยครับ อย่างเงี้ย พิเศษ เนี่ยไม่ได้แล้วอุ้ยตัวโคตรน่ารัก ไปดีกว่า ดู ดูไปกินมาเถอะ ดูถ่ายรูปนี่ โชว์ความหล่อให้หน่อย โอ้โหไอสัตว์ยังหล่อ ภาพมันกากไปไหนนะ ภาพมันกากมากว้า ภาพมันแตกเป็นพิกเซลโอ้โหเนี่ยภาพกาก เครื่องกูยังแหลก เฮียมีเครื่องเสีย ถ้าใครอยากเห็นแบบเล่นนักลื่นก็ ช่วยกันกด ติดตามหน่อย จะได้มีตังค์ซื้อโทรศัพท์ใหม่เนาะ กูจะทำยูทูบเป็นธุรกิจหลักแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย เอาดิ ก็ตอนนี้ผมก็เก็บหญ้าไปเนาะเก็บหญ้าไป สไตล์คนไม่มีควยเลยครับ นี่มันรถของ ARK ภาคใหม่ล่าสุดที่มาเล่นนะทุกคนภาคใหม่ที่เป็นให้โหลดไปตัวนะทุกคน มันก็มานานแล้วแหละทุกคนแต่ว่า แค่นี้นี่ขนาดภาคเก่ากูเด็กเลยดูดิวายไหมเนี่ยเหลือ5มันงูตาย เนี่ยขนาดภาคเก่าขนาดนี้ภาคใหม่จะขนาดไหนเออคิดดิ ก็ ไม่มีก็เล่นเล่นไป ภาคนี้แบบเวล up อย่างยากเลย นี่ถามมันบอกว่า up ง่ายง่ายนะมันบอกว่ามันง่ายมากเลย up ไม่ขึ้นเลย ดูดิ ไม่ใช่แล้วมึงเล่นเร็ว โอ้ยจะบ้าตาย ว่าตอนเล่น ARK ตึงในโลก ผมไม่คิดว่าในโลกเลยไป จริงตึงสุดในโลกแล้วเล่น ARK อะในโลกนี้ไม่มีเต็มโลกแล้วเล่น ARK อะ ก็นั่นแหละ คุณอาจจะถามว่าเออทำไมพี่ไม่ยอมอะไรอะ ไปเล่นเอาอะไรอะเลเวล100ไม่ต้อง หมดเลย ท้าทายกว่า บอกเล่นโหมด easy นะถ้าเล่นโหมด hard อะจะเวลไม่ขึ้น แบบไม่ขึ้นแน่ๆอะ ไม่ hard ไม่ทางเวลขึ้น มันก็จะมีอะไรพัฒนามาโอ้ ตอนนี้คืออัพเดือนนะมามันหนัก หนักขึ้นด้วยไม่มี ถ้าไปเล่นในคอมอะยากเลย เล่นในคอมเล่นยากอะ เล่นยากมาก ARK ถ้าไม่เล่นในคอมเล่นยากมาก ไม่แนะนำ ใครอยากเล่น ARK ไปเล่น หมดไอ ARK เอาเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยดีกว่า เล่นเลยเล่นยาก ยากมาก ผมเล่นเป็นจริง เพราะเล่นหาหรอก ชอบยิงไม่เอาเวล100 นะ แม้ดูเวลดิคนเวลเดี๋ยวขึ้น คือเนี่ยมันก็ทำอะไรผมอ่านไม่ออกนะ ไม่ออกไม่ คือไม่เคยฉลาดเลย กินเบอร์รี่เหรอ บอกว่ากินเบอร์รี่ โอเคโอเคกินเบอร์รี่ ข้างล่าง ไม่ได้ อะไรอ่ะ อ่านไม่ออกเลย ตั้งเลยตีไปดูนะ พอยังแรก คือได้คนเล่นเกาะอยู่เกาะเนี่ยเป็นบ้านแบบนี้แหละ ไม่ได้อยู่ที่เดิมนะไม่ไปไหนหรอก ไปไหนไม่ได้ ไปไหนไม่ได้ กากกูใหญ่ตกในเขาจะตายอ่ะ กลางเกิดคนบ้า ไปพร้อมลุยต่อ เฮ้ยเบื่อ ซื้อใหม่ ถ้ามีตังค์ผมว่าจะซื้อแต่ตังค์ โคตรชอบ ไม่กล้องแค่เลยกล้องสวยด้วยกล้องกล้องกล้องสวย ชอบ คือกล้องก็สวยแต่ว่าดีอย่างเดียวคือ รีวิว ดูดิรีวิวประกัน100รีวิว100เกม20ไม่ขอเล่นเกมเกมขึ้นมาเกมเด็กมันแย่มากใช่ไหม เครียด คือมันกากๆกากเกมเกมที่โคตรเศษเม็ดเรื่อง เม็ด คือผมเล่น แต่เสร็จด้วยเพราะเล่นในคอมอ่ะ มันลำบากไอ้หาเรื่องเลย แต่ว่าผมขี้เกียจต่อทำเสร็จเดี๋ยวใส่ชื่อช่องไว้หน้าปกคลิป แล้วผมก็อะไร หาเด็ก ผมก็ลงเลยขี้เกียจตัดต่อแต่จะลงวันนี้แหละไม่ได้ลงวันนี้หรอก วันนี้เป็นเวลาอะไร วันนี้คือ2 ทุ่มนะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 28เดือน 2จะไม่ผิด ลืมแล้ว เนี่ยใหม่ขึ้นมา ว่าเรื่องของ ก็ขึ้นแล้วขึ้นแล้วก็ ขึ้นต่อเลย ผมบอกเลยเล่นเวล เยอะมากนะ40นะโคตรเสียดายอ่ะดู เลยโคตรเสียดายเลยแบบ โง่โง่เลย เอากดทำไมโอ้โห แค่เสีย80คลิปแล้ว1,100 เมกแค่คลิปที่120 120แบบ40เนี่ย โคตรแพง ไม่ได้ทำอะไร เกมใหม่ คือแบบเล่นเกม ไม่อ่านหรอกกาก ก็นี่ครับ เก็บตังค์ ผมว่าเรื่องของบ้าน ตั้งใหม่ผมก็เก็บตังค์ซื้อแบบนี้ก่อน แต่ก็ซื้อของแต่ว่า เอาไปเที่ยวเนี่ย โอ้โหต้องถึง 5G อ่ะคิดดู แบบ โอ้ย ก็ไม่ขอ ก็พอ บางที่ ก็ชอบมันเล่นได้แหละเล่นไม่ได้เกมแบบ แต่แหลกๆแบบ ไม่หน่อยอะกระสุนเทคนิค ดูพลาดไปขึ้นมาดิ โอ้งานขอเวียนเลยไม่กี่นี้ ก็เล่น ได้อยู่ ไม่ได้แย่แบบ พอไหวอ่ะ พอไหวอ่ะพอเล่นได้ ถูได้ไถอยู่ บางคนบอกว่าเกมที่เล่นไม่ได้เลย ไม่ได้เล่นยากมาก แบบเศร้าอ่ะ ชอบ ผมพลังงานจะหมด ยิ่งกูให้กูแบบ ก็เลย ซื้อที่แบบ ก็ดีกว่า ก็อัพแล้วอ่ะ เอ้ยก็อัพแล้วเอ้ยอัพแล้ว อะไรดีหนัก 20เลย ไม่เห็น กลัว เออ ดูที่ เดี๋ยวนะ เอาขวาน เหี้ยใครมันด่าไก่อะไรเนี่ยโอ้แป๊บไม่เห็นไม่ใครเห็นนะ เหี้ยลากมาก่อนแล้วทุกคนเห็นผมมา แบบไปก่อนมาอย่างมา โอเคมาแล้วเมื่อกี้คนไม่เห็นแล้วหรออะไรที่อะไรไม่เห็น ไม่เห็นแล้วใช่ไหมจบไหมไม่ใครเห็นแล้วนะนี่เห็นไหม ผมก็อุ้ยเหี้ยแหลก นะคนผมก็จะขวาครับขวานนะ ตึง รู้สึกภาคภูมิใจว่ะ โอ้ my god จะพังแล้วไอ้เหี้ย เป็นเก้าอี้ต้องมี7ขา บอกให้ผมทำอะไรวะเอาขวานตัดไม้เหรอ เอาแหลก อุ้ยมันจะอยู่จับ เจอหลีกว่าหลีกข้างบนหลีกข้างบน ไปหาหลีกก่อนดิ ไอ้เหี้ยหลีกไอ้สายควยเลยปล่อยไหนตบแม่งเลยการตบแม่งเลย กลัวไอ้ตึงอยู่เนี่ยโอ้เครื่อง กลัวเหมือนกูกลัวฮะกลัวไหมกูไม่กลัวเก่ง เอ้าโห ใครอยากชอบผมก็ แล้วก็ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ยาวไป ก็จบคลิปผมก็จบแล้วครับทุกคนก็ไม่มีอะไรมากวันนี้ก็มาช่วงฟาร์มของเล็กน้อย สำหรับวันแรกในการ เนี่ยครับ EP แรกแบบจริงจังที่จะเล่น ARK ก็ ขอแบบเนี่ยทำไม่ได้ แต่ว่าอาจจะมีบางช่วงก็ซึ่งผมจะลงตัดลงให้ดูทุกคน แต่ว่าคลิปนี้ผมอาจจะปิดคลิปเร็วแล้วเพราะว่า ช่วงนี้ช่วงสอบอะไร เลยได้ สอบ ก็ ต้องเอาเวลาอ่านหนังสือเลย อ่านเสร็จ แต่ไม่คงแบบ เสร็จน้อยเท่าไหร่แข่งก็ไม่นั่นแหละ ช่วงที่อ่านหนังสือไปครึ่งชั่วโมง มาอ่าน เด็กเข้ามาชั่วโมงแล้วแหละ จะไป นอนพักผ่อน ที่ตื่นมาไม่มีแรงไปเรียนครับ ครับคนสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณที่รับชม คลิปผมจากช่อง191ครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เด็กกระโปรงคนนี้ด้วยครับ สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนครับขอบคุณครับ ไปแล้ว